ทำความรู้จักไคลน์เฟลเตอร์ซินโดรม ความผิดปกติของโครโมโซมเพศในเพศชายสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับภาวะที่เรียกว่าไคลน์เฟลเตอร์ซินโดรม ซึ่งเป็นหนึ่งในความผิดปกติของโครโมโซมเพศที่พบได้บ่อยในเพศชายสาเหตุของโรคปกติแล้ว เพศชายจะมีโครโมโซมเพศเป็น XY แต่ในภาวะไคลน์เฟลเตอร์ซินโดรมร่างกายจะมีโครโมโซม X เกินมาอีกหนึ่งแท่งทำให้โครโมโซมเพศกลายเป็น XXY ภาวะนี้เกิดจากความผิดปกติขณะเกิดการแบ่งตัวของเซลล์ จึงทำให้มีโครโมโซมเพศเกินมาโดยไม่ได้รับถ่ายทอดจากพ่อแม่โดยตรงอัตราการเกิดโรคนี้สามารถพบ ได้ในเพศชายประมาณ 1 คนต่อ 1000 คนลักษณะอาการสำคัญ ผู้ที่เป็นไคลน์เฟลเตอร์ซินโดรมอาจมีอาการที่แตกต่างกัน แต่ลักษณะร่วมที่มักพบได้แก่ พัฒนาการทางร่างกาย และการเรียนรู้ช้ากว่าปกติ มีภาวะมีบุตรยาก เนื่องจากอัณฑะไม่สามารถผลิตอสุจิได้ สะโพกผายหน้าอกขยาย และมีขนตามร่างกายน้อยกว่าปกติ อวัยวะเพศชายเล็กกว่าปกติการรักษาปัจจุบัน ยังไม่มีวิธีรักษาให้หายขาดแต่อาการต่างๆ สามารถรักษาได้เช่น การใช้ฮอร์โมนทดแทน การทำกายภาพบำบัด การดูแลด้านจิตใจ และการเรียนรู้เป้าหมายคือช่วยให้ผู้ป่วยสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น